จังหวัดรีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับคอนเสูรไลท์ซิกส์ตราจะรวมดเด็กๆลูก,กี้อะทั้งหมดตัวที่ผมนั่งเป็นมานั่งสำรองตลกไหมเนี่ยไปผม มานั่งมานั่งสํารองวะผลงานผมพูดดีตายแล้วตรงอยู่เดี๋ยวนะเหมันจะอยู่ทีมเดียวกับอีโอเวนหรือเปล่าวะโอ้ตายตายแบบนี้ตายโอ้สามคะแนนไม่ลงอะรีเปลโดยกรีนเนี่ยเลี้ยงมากรีน อีกนะตอนกูเล่นไม่เคยเจอมึงขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะเล่นลงตอนไหนไม่รู้อะมาแล้วสามนาทีอะไปเลยฮะอีเวอีเวไม่ลงอะรู้ว่าทีมเราทีมอะไรอะนัดเจ็ดสี่ครับนัดยูเอสเอดีบ่าวเลยครับแบบดีบ่าว มองตัวลู้นดีกว่าไปตัวนู้นเลยอีเวยังไงครับเลี้ยงเลี้ยงโอ้โห,โหส่งคืนนะโอ้โหเหมือนจะเลี้ยงหลุดแต่ไม่หลุดนะอันปักมาเป็นโอ,โอ้โหสิบห้าต่อเก้าฮะนั่งมานั่งสำรองครั้งแรกเลยฮะหลังจากที่อยู่ไม่มีแล้วก็ไม่มีมานั่งสำรองอีกเลยฮะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนั่งมานั่งสำรองงงกันอาจจะแบบ แทบตอบไม่ดีครับใช่ไอเจ้านี้แม่งยืนครั้งนานแล้วโอ้โหคือไม่คุ้นชื่อเลยฮะนี่คือต้องมาเล่นกับอีโอเอ็นเนี่ยต้องอยู่ทีมเดียวกันนะเป็นสำรองมันด้วยแย่มากรี่มาไม่มาไม่ให้บอลพลิกเองเล่นเออ <One> อ,นนอันนี้ตั้งชื่อแบบว่าทีไอ้มันหาได้ฮะโอ้โหชิวโค้ยาวชาบดีน้ชาบชาบเลี้มาหมุนโอ้โหโดดใส่ขนาดนี้สามคะแนนโอ้โห oh, oh. อย่าทำอย่างนั้นได้มั่งอ่ะ บอลยังไม่ทันตกกระโดดรีบาวต่อเนี่ยกันต่อเนี่ยโอ้โหคืนเองไม่ลงแน่นอนปัดไม่ดีฮะนะครับมาธูรินมาธูรินยิงรีบาวมาแได้ๆรองเท้ามันเป็นสีดำโอ้โหสีดำหมดเลยฮะเสื้อขาวรองเท้าดำ พึ่โอ้มันต้องมันต้องโชว์มันต้องโชว์พี่นีคอนเวย์นะ<อ>ไปลองชาปพุ่ดเดยาโอ้ห่กันตัวนี้เนี่ยฮะเฮกันตัวนี้วะ มาครับสกรีนติดสกรีนแบบนี้มาโอ้โหอันลิฮุกไม่มาต้องดึงบอลออกกาเน,นะอีวิฟสกรีนไม่ลงโอ้โหจะพูดแบ๊กก็ไม่ได้ะติวแม่ไม่ได้เ่ออกออกมาวัดฟอร์ดอะมาตูรินอันนี้อาอกไทยๆหน่อย อ่านยากครับชื่อเฮ้ยยุดไม่ได้ครับติดครับโบโดนขวางแบบนี้ติดเลยครับบาเนี้ยไปโอ้โหฟาวนี่ยให้ผมนั่งมานั่งสำรองได้ไงผมได้ดีขนาดไหนอะไรของโค้ดอับบริ สองลูกฟรีโกรบอมลูกแรกสวยครับติดสามต่อยี่สิบไปลึกอ้โหรีบาวไม่ได้เดินออกมาแล้วนะแต่หมดหีบาลไม่ได้พยายามจะจิ้มหลังนะโอ้โหไม่โดนตบแต่ว่ามาไม่ใช้ครับเทคโกเวอร์เวลาไม่ไมีมมเออเลีฮุปมา โคตรง่ายไปฮะดิปเปตก่อนลูกนี้พอเปล่าพอเปล่าไม่จะโอ้โหไปถึงท<ต>ีสุดท้ายครับการไม่ถึงกันไม่ถึงหมดเวลาในควอเตอร์ที่หนึ่ง <22. S 1> 2 2ต่อ15หรู้สึกว่าจะรวมลุกกี้ฮะมาดูต่อที่เคาน์เตอร์ที่สองฮะได้ลงหร<า>ือเปล่าอ้าลงฮะแต่ลงคู่กับอลิตัวเองฮะโอเว่นฮะไม่เคยถูกเลยผมบอกเลยตั้งแต่เจอมันในซ<ะ>ัมเมอรีกฮะเราไม่เจอมันอีกเลยฮะ ว่าเจ้าตัวเขาอยู่โกลเด้นสเตทนะวันนะี้โปรตีนสามเลยฮนะอะไรวะเนี่ยเก่งจริงจริงไอ้พวกยิงสามได้ตัดปาต้องทำแต้มมากกว่าโอเว่นฮะไม่ชอบมันแต่ต้องอยู่ทีมเดียวกับมันพื้นิวโอ้โห,โหส่งไม่ผ่านจริงดิโอ้โหกันเลยโอเว่นมึงโชว์เลย โอเว่นมึงต้องหันเอาบล็อกดิวะโอ้ได้อย่างนี้เล่นระเลยเออโอเว่นไม่มาแน่นอนนะบอลอีกหน้าครับนี่โอเว่นมึงดูนี่นะโอเว่นโอเว่นมึงดูนี่มึงดูนี่โอเว่นมึงดูนี่มึงดูนี่โชว์ให้เด็กมันดู scoring breakdown for you? Jump out at one that's inside. They've been getting that way and playing that way the whole time, setting the tone right away that the inside area is group on And guys, they've also done a great job generating offense from their defense. Keep at one, okay, for those mistakes. And around a minute gone, ยังไงย,ยังไงยังไงผมใหดูแล้วนะโอเอ็นทำตามนะโอเอ็นนะผมมาครับมองมองหาตัวใจว่าโอ้ตัวนี้วิ่งออกไปสก,กีนแน่นอนโอ้ยค,คอร์สบ่าคอร์สคอร์สกลับกว่าคอร์สกลับ,าลบสามคะแนนเอ๊ะช็อตครก่ะ Walker, โดนเปลี่ยนออกไม่เจ้าเว้ยเทคโอเวอร์กูก็ไม่ได้ใช้อ่ะเป็นั่งข้างสนามนะอ่ะดูการบุกลุกน,นี่กนฮะป่าที่โอเวนโอเวนฮุกช็อตโอสุดยอด,ด,ดนะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อ่ะเราข้ามเลยอะ่ะคือมันน่าจะต้องแบ่งกัอะไรนะ ส cool yeah. okay. anyway. ี่สห้าห้าิสี่ฮะอะโอเไม่ลงเยด้ันวะโอดูดูด้วยเนี่ยโหฟิลโกร้อยเจดแต้มสามลิบาวหนึ่งสติลโอ้ได้นั่งมานั่งสำรองอะไรวะโหยืดร้อแล้วยืดรอแล้วม่นเอยได้ลงยืดรอแล้วออ้โหยังไม่ได้ลงด้วย งานจะง,งอกเอานะตัมโอ้โหแล้วบ็ลงเอาคอเตอร์สุดท้ายฮะที่จะไปขิงมันได้ยังไงมันบลลงคอเตอร์สุดท้ายอะโอ้โหแล้วเหลือแค่5นาทีเส็ษๆตายเกมโอ้คตรไม่ได้เนะี่ยผมเป็นถึงลีดเดอร์ออสตา ให้ผมลงแค่นเนี้ยโอ้โหได้ไรเนี่ยมาฮะสกีนะจนิ้งกูเกกูโอ้โหโดดฟรีแม่งเอ,อ้ยโดดฟรีแม่งโดนเฟกเลยฮะนี่แน่เลยกูใส่เลยกดคอเลยฮะ มาเด็มาเด็กจะเข้ามาเด็ห้านาทีนี้ก็จะเอาแต้มเอาเอต้องเอาสครอให้เป็นเอนะไม่มาเว้ยมาเด็มาเด็มาเด็เข้มา,เมา,เมา,เามาชับอีส่งไอ้ตัวนู้นนะวองเกอร์ดีบาวเองไม่ต้องส่งแม่ มองกัมองเงางงเฮ้ยโอ้โหโอโห้โฟ์เลยอ๋อขู่ฉวัดนะขู่ฉวัดอดีตอีกตัวทีไปบอกฟลเดอร์ใช่ไหมอีต้องเรียกเสียงจากแฟนๆหน่อยแล้วกดเทโวเวอร์มา โอ้ฟาวล์กูเหรออ้าวไม่น่าสิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีฟาวล์ผมแน่นอนดอกไม่ลูกเรยฮะแล้วลูที่สองฮะโอ้โหแม่นๆมน่นแม่นๆไอ้ไอ้อีเวลิต โอ้โหไม่ให้จริงเดยไม่ทันแล้วคอ,อนเวย์ชอบมากมนะครับอภังเรียกชื่อมันดูที่อย่างนี้จะทำดิโปลเดว์บบก็ไม่ได้ยากต้องรีบาวแทนเนี่ย โอ้โหเดียโดนเฟกชอบเฟกมากเลยไอ้ตัวเนี้ยตีไงบล็อกโชว์บล็อกโชว์ไปหนึ่งทีแต่บล็อกอีกทีไม่ไหวแล้วตัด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 ไปเออแหละตัดที่ตัดที่โอ้รีเบาสู้ไม่ได้แหน่งรีเบาไม่ดี เฮ้ยจะาโดนติวออกไม่ได้เหรอโอ้ผมกดติวแล้วตักบอลหน่อยตับบอลออกซึนไปไปไม่ได้หรอกแล้วอีกไม่ติดโอ้โหโดดโดดแบบนี้หันสวนเจอเฟกเหมือนกันเฟกเป็นเหมือนกัน ก็เฟกเป็นนะครับมามา,มาอกันันะตรงนี้โอ้ยก็ยามาดีไม่ยอมหรอกครับผมผมยืนอยู่ด้านหลังไม,ไม่ไม่ยอมหรอกครับตำแหน่งที่ผมยืนอยู่จะมาอาลิบุง่ายๆแบบนั้นไม่ได้เด็กๆเล่นกันนะนั ติดแล้วติดแท็บแ้วไปนะครับติดแท็บบุญบมาบุอีทีขอยทิ้งขอยทิ้งขอยทิ้งขอทิ้งขอยทิ้ม่ไม่เล่นเี่ยมันไม่เล่นไม่เล่นห้วีนะเพื่อนนี่คือแบบจับแบบบไม่ลงเลยดูข้างในรอเลยขาดครับแท้าบต่อรนะแทมขาดมาก เหมือนแบบเหมือนแบทโชว์แบทโชว์ยังไงยังไงมาบ้าเามาบ้าเอามาตบนะมานะตบนะตบลูกนะมาดิมาดิเนี่ยส่งอันนี้ก็ได้เนี่ยมาดิเนี่ยโอ้โหคุณปล่อยทางนู้นที่เฉยไปครับส่งส่งโอ้ ปิกไม่ได้ไม่เอาปิกไม่ได้ไม่เอาเรโอโีนดีเฟนต์โอ้โหแม่งดีเฟนต์ดีจัดทานจะแบบบอกว่าดีเฟนต์หลุดแล้วอะไรเงี้ยโอเคจิก <Okay. S 2> บางบางตัวละครผมไม่เคยเจอใน,ใน,น,นแตล์กอ่งคันเลยโอโ้โหไม่ให้ด้วย Yeah. So không. First personal foul. Team is in the penalty. In the Super team error. But lately, Attends shooting <c Collaborative> <c Falls hitle> เมบราใช่ไหมเนมบัอ่านยากมากชื่อแต่ละคนอ่านออกแบบเหมือนคนไทยอ่านชื่อเลยชื่อไทยไปเปลี่ยนชื่อไทยให้หมดเลยเอยไปไหนอะไหนอะตรวสู้นะครับตรวสู้นะครับเชื่อว่าจะวิ่งมาทางนี้แล้วจะขึ้นดังได้ไม่เอาไม่เอาให้มผมทำคนเดียวพอ ผมทำคนเดียวพอครับไห้ผมทำคนเดียวพอครับต้องมีใครประกบแปนแทบพังดูไวโอเวนดูไว้เดี๋ยวเราเจอกันอีกแน่คนทดนสเตทเจอกันอีกแน่ครั้งที่เราเจอกันสแต็กไม่พร้อมรอบนี้สแต็กจะเต็ม สองคะแนนไม่ลงฮะรับหิออนรอนู่นแนละ้วถอ,อนนยเพื่อนการสั่งสอนเด็กนี่มันไม่ได้วะไม่ติดครับอันเดียดอันเดียดได้แน่นอนอืมจ้าววิก็เอาขอโชว์หน่อยสามสองหนึ่งอันนี้น่าจะไม่ได้เละ โอ้หน้อก็ยืนปิดเกมแล้ววะถึงแม้จะไม่ใช่ตัวจริงสวัสดีครับผมยินดีต้อนเราก็สู่ออสตาสอ2ศ์ในอีเวนต์ที่ชื่อว่าแลมดังนะฮะแลมดังคอนเทนต์นั่นเองด้วยมาาดูกันว่ามีใครกันบ้างนะฮะมีเบอร์17เบอร์12เบอร์1แล้วก็เรานะครับผมเบอร์12เนี่ย น่าจะจามอลแลนนะครับผมส่วนเบอร์หนึ่งเนี่ยผมดูหน้าตาแล้วนี่น่าจะเป็นไซออนนะครับตัวนี้จะจำง่ายนอเพราะเพื่อนชอบนะไซออนครับเรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยสำหรับเจด้าเจดพร้อมแล้ว รอบแรกเริ่มฮะปาโอ้นิ่งๆเลยอ่ะทูแฮนเนี่ยจริงๆทูแฮนคือนิ่งมากเลยนะสำหรับคนนี้เชเนี่ยหพวงนิดนึงฮะแล้วก็ดังเราไว้ฮะหยิบพวงอุ๊เอาวละเราได้มารุสกอร์กันนะ ก็ออกมาที่37คะแนนฮะแต่ที่จ่ามอร์แรนครับผมจ่ามอร์แรนจับบอลวิ่งมาก็โโอ้หเหมือนแบบหมุนกลางอากาศรับบอลด้วยฮะ โอ้๋อันนี้คือรับบอลก่อนแล้วตัวมันจะหมุนนะฮะก็ยัดลงไปฮนะมาดูสกอร์ของจาบอลแลนด์กันผมจาบอลแลนด์ทำไปได้43คะแนนนะจับมาดังครับผบอลแรนต้นโอ้โหไทรอนกูนกนเดิอมสั่นนะ behind the back หรือเปล่าท่านนี้ผมไม่รู้ชื่อท่านนะโอ้โหมาดูสกอร์กันครับสกอร์จบไปที่40นนะะคะแนนสำหรับไซออนเบลเลียมซันนะฮะอ่าทีนี้ตาเราแล้วล่วะยังไม่มาครับโอเคมาแล้วครับจะเริ่มที่วินวิลแล้วกัน โอ้โหคิดว่าคนอื่นไม่น่าใช้กันเมื่อกี้นะครับไอดูก่อนนะเอาเป็น the the double spin เดี๋ยวผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่ารอ,อเลยครับต้องรอดูครับผมคนภาพบอกไอเลิฟแดนครับแต่ว่าไม่รู้สกอร์ออกเท่าไหร่นะ มียตีรังกาไปอันเดอร์ไปดูลูกบอลโผล่จากไหนครับแต่ว่าจับปลาหยัดครับสอกอออกมาที่50าสบคะแนนนะผมันนำอยู่ที่7คะแนนนะผมสำหรับฟีนีคอนเวย์ครับ มาในรอบที่สองครับผมสำหรับเชียร์ลอนเชียร์โอสักแต่ว่าสก,กอร์เต็มที่50เนี่ยนะสำหรับแจมดังคอนเทนต์โอ้โหสวยๆครับอันนี้ก็สวยนะผมบอกเลยปึ๊บบีไฮเดอะแบ็คครับคล้ายๆเอ่อแซมอัดน,นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันวัดกัดความต่างตรงไหนเนี่ยนอะ่ะ มาดูสกอร์ครับผมในรอบที่2ทํทำไปได้ที่47คนะแนนน่ะไม่น้อยเลยนะไม่น้อยนะจามอร์เรนนะผมกดดันผมเหมือนกันนะ20ปานะี่ยจามอร์เรนจับดับดนะังทีขอบอลลงพื้นก่อนนะแล้วก็จับมาดังทีทนะนะจริงแบบอยากได้ท่าน,นี้มากนะเอาไว้เล่นไปนแครเร่นหมดนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูสกอร์กันสำหรับจามอรแลนด์นะจามอรแลนด์สกอร์อยู่ที่41คะแนนเท่าติด10คะแนนสำหรับ,รบไซออนวิลเลียมสันนะมีมาเอาบอลหายเอาปลาได้ยังไงไม่รู้ว่าบอลน,นะไม่รู้ปล่อยบอลตอนไหนครับ ตอนแรกถือบอลมาแต่ว่าอยู่ดีก็ปล่อยบอลครับแล้วก็ร้อยตัวไปจับบอลดักนะโอต้าท่าสวยนะมาดูสกอร์กันเทอรอบเซียนเรียกตีสิบห้าคะแนนกดดันมากผมนี่ต้องห้ามต่ำกว่าสี่สิบเลยทีเดียวนี่ฮะนี่ีเวิร์สโชร์แล้วกันมีแต่วันแฮนด์ ครบนะครับต้องเป็นสีดำสามร้อยหกสิบแล้วกันฮะเป็นซูปเปอร์สมูทครบประกัน,นไม่รู้ซ้ำหรือเปล่านะาใครหรือเปล่ากูหลอดกว้างอยู่ครับต้องรอดูแล้วสกอร์ ราะว่าผมว่าผมกดดีอยู่นะบอกวูวดูฟูดังแต่ว่าขอดูหน่อยฮนะนะคุณเหมือนโดดปูกไปเปล่คาคะแนนอยู่ที่สาสิบเจ็คะแนนนะผมโอ้ยังนำอยู่ฮะยังนำอยู่ที่สองคะแนนนะ คือรอบที่สองทำไม่ค่อยดีแต่รอบต่อไปต้องทำให้ดีกว่าน,นี้ครับอย่างน้อยขอ40 up อ้วยครับเราต้องรุนวิลเลียมสันไม่เกิน4 5ด้วยอ่ะครับเจฟจะใช้ผู้ช่วยครับรับบอลดงังจริงจะแพ้ก็ไม่น่าเสียดายนะที่ผมทำโปรเฟสปอร์ไปเนี่ยอันนี้ก็ ถ้ายากเหมือนกันนะมีคนจับบอลให้แล้วก็รอดดังค์ทึ่งเหมือนแบบว่าต้องแบบเลือกท่าได้ดีหรือเปล่าผมนะทำไปที่48คะแนนนะผมโอ้โหนี่ก็ขึ้นไปที่หนึ่งได้เลยฮนะจา้ามอลลันยิงบอลด,ดังคนะ์ะนี่น่าจะ คิดว่าน่าจะตามไม่ทันก็เลยไม่เต็มที่หรือเปล่าจำอะไรดังไปสวยๆรอดขาก็อลอดดังนะัราเนนี้ทำให้ยี่37คะแนนนะน่าเสียดายเหมือนกันสำหรับจามองแล้วนะ ลองมาดูไซออนนะผมตัวนี้ใกล้เคียงกับเรามากะหา่างกันแค่สองคะแนนเท่าน,นั้นนะแต่เขาเมื่อกี้เจ้าเชฟก็ทำไปได้ถึง48นะก็น่ากนะล,ล,ลัวกันนะยิงบอลจับโอ้ยังไม่ลงครับผมจบแล้วครับสำหรับไซออนบริลสันนะคือผมต้องแนะม่งแบบสักอร่อยว่าสัก40อ่ะอีกยากเลยอ่ะ 40คะแนนครับผมเรามาันแฮนด์ดังน่าจะมีอะไรตัวช่วยไหมฟอร์มเดอรไลน์ yeah, ไม่กล้าเลยขอทูแฮนด์ดังบ้างฮนะโอ้ไม่ได้คนระับไม่มีไม่มีตัวเลือกเยอะวันแฮนด์โฟร์ไหมโอ้โหเอ๊บีไฮเดอร์แบล็คต้องลองฮนะตัวนี้ พร้อมครับใกล้เคียงใกล้เคียงหลอดขาวมากวีไฮเดอะแบล็กครับผมนุตโกเลยครับ ออก็อยู่ที่44่สคะแนนแล้วไฟนอลสกอร์เท่ากันนะฮะสำหรับฟินิคอนเวกับเชฟแต่เป็นฟินนีคอนเวกชนะในดังคอนเสิร์ดกับผมอีตีจังทำโซฟิกแบบหนึ่งทุกคนเพอร์เฟิกรอบแรกอะแล้วก็มาเสียรอบสองคือผมเสียได้รอบสองมาถางผมว่ารอบสองผมประมาณสี่สิบผมว่ายังไงก็ ขาดครับก็เก่งกับชั้นน่แต่ว่าสกอร์รวมแล้วผมทำได้ดีกว่า